เอาละครับคุณผู้ฟัง ตอนนี้ไม่ใช่แค่สงครามชายแดนอย่างเดียวแล้ว แต่ลามไปถึงสงครามน้ำลาย และล่าสุดก็เป็นสงครามข่าวสารระดับโลก และข่าวดีที่สุดตอนนี้คือ โลกกำลังเข้าข้างเรา ผมจะเจาะลึกให้เห็นกันไปเลยว่าทำไมสื่อยักษ์ใหญ่จากยุโรปอย่าง Visegrád ยี่สิบสี่ สื่อที่มีคนติดตามทั่วโลก โดยเฉพาะพวกต่างชาติและกลุ่มประเทศนาโตถึงได้กระโดดลงมาเลือกข้างประเทศไทยแบบเต็มตัว วันนี้ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆ งานนี้เขมรหน้าแตกยับแน่ครับ เรื่องนี้ต้องขยี้ให้แหลกเลยครับ เพราะปกติเวลาสื่อฝรั่งรายงานข่าวชายแดน เขาชอบแทงกัก ใช้คำกลางๆ แบบคำว่าปะทะกันใช่ไหมล่ะครับ แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อดังอย่าง Visegrád ยี่สิบสี่ ได้โพสต์ข่าวด่วนลงใน X ข้อความนี่ฟาดหน้าเขมรเต็มๆว่าทหารไทยสองนายบาดเจ็บในวันนี้จากการโจมตีของเขมร แล้วถ้าถามว่าทำไมสื่อนอกสายทหารถึงกล้าฟันธงว่าเขมรเริ่มก่อน งานนี้ต้องบอกว่าความลับไม่มีในโลก เพราะสื่อสายทหารพวกนี้เขามีทั้งภาพถ่ายดาวเทียม และสายข่าวที่แม่นยำ คือเขาเห็นไทม์ไลน์เหตุการณ์ชัดเจนเลยว่าในเช้าวันที่ แปด เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝั่งเขมรเป็นฝ่ายเริ่มระดมยิงอาวุธหนักใส่ฐานทหารไทยเราก่อน การที่ฝ่ายนั้นยิงมาก่อนทำให้ทหารเราต้องป้องกันตัว พอเราส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ขึ้นฟ้าไปสวนกลับ สื่อเขาก็รู้ทันทีว่านี่คือการโต้ตอบ ไม่ใช่ไปหาเรื่องก่อน อีกอย่างที่สื่อนี้เขาไม่ลังเลที่จะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเขมรเริ่มก่อนเนี่ย มันก็เหมือนการชี้หน้าด่าเลยครับว่าเอ็งน่ะตัวร้าย การที่สื่อเขาใช้คำนี้เป็นเพราะพฤติกรรมของเขมรมันชัดเจนมากไงล่ะครับ มีการยิงปืนใหญ่ข้ามมาใส่เขตไทย แถวแถวกันทะลัก จนชาวบ้านเราต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน ต่างชาติก็ถือเรื่องกฎกติกามาก การยิงสุ่มสี่สุ่มห้าใส่บ้านคนแบบนี้ เขาเรียกว่าพฤติกรรมนี้ว่าป่าเถื่อนครับ เขาเลยกล้าฟันธงเลยไงล่ะว่านี่คือการโจมตีจากเขมร แล้วถ้าถามว่าทำไมสื่อนอกถึงเชื่อไทยเรามากกว่าเขมรแล้วก็ คือกองทัพไทยเราแถลงข่าวแบบตรงไปตรงมา บอกพิกัด บอกเวลาว่าโดนยิงตอนกี่โมงที่ไหน เช่นแถวช่องบก ในขณะที่เขมรเอาแต่ตะโกนว่าไทยรุกราน ไทยรุกราน แต่พอขอดูหลักฐานกลับเงียบกริบ ไม่มีอะไรมาให้ดูสักอย่าง สื่อเขามองออกครับว่าไทยเราพยายามคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย แต่เขมรนั่นแหละตัวดี พยายามจุดไฟให้มันลามทุ่งเพื่อเรียกคะแนนสงสาร แต่เสียใจด้วยนะจ๊ะ โลกยุคนี้เขาฉลาดกว่านั้นเยอะ ส่วนที่สื่อสายทหารยืนข้างไทยแบบไม่คลุมเครือ ทั้งที่เรื่องชายแดนมักเป็นพื้นที่สีเทานั้น เพราะปกติเรื่องเส้นเขตแดนเนี่ยเถียงกันไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่รอบนี้มันไม่เทา เพราะเทคโนโลยีมันฟ้อง การที่ไทยเราใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูง บินไปหย่อนระเบิดใส่เป้าหมายทางทหาร เพื่อหยุดปืนใหญ่ของอีกฝั่ง มันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพครับ เรายิงเพื่อหยุดภัยคุกคาม ไม่ได้ยิงมั่วซั่ว สื่อต่างชาติเขาชอบทหารที่มีวินัยแบบนี้ครับ ไม่ใช่พวกยิงกราดแบบไร้ทิศทาง นี่คือเหตุผลที่เขายืนข้างเราแบบไม่ต้องลังเลเลยไงล่ะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าขำที่สุดของฝั่งเขมรกันบ้างครับ งานนี้บอกเลยว่าตกม้าตายอย่างอนาถ นั่นเพราะสื่อยุโรปจับโป๊ะคลิปปลอมของเขมรได้แทบจะทันทีครับ ต้องบอกว่า Visegrád ยี่สิบสี่ นี่เขาคือเซียนเหนือเซียนเรื่องคลิปสงครามเลยครับ เพราะเขาเติบโตมาจากการเกาะติดสงครามรัสเซียยูเครน เขาเห็นคลิปการรบมาเป็นล้านล้านคลิป เพราะฝ่ายโฆษณาชวนเชื่อเขมรทะลึ่งไปเอาคลิปวิดีโอเก่าที่อ้างว่าเป็นเครื่องบินไทยทิ้งระเบิดมาโพสต์ ทางทีมงานสื่อเขาเห็นแวบเดียวเขาร้องอ๋อเลยครับ เพราะนี่มันคลิปกรุงเคียฟโดนรัสเซียถล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่หว่า เขาจำแม่นขนาดนั้นเพราะมันคือความชำนาญ พอจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ เขาเลยประจานให้โลกรู้ทันทีว่าเขมรข่าวมั่ว เลยจบเห่กันไป
แล้วอีกอย่างที่สื่อเขาไม่เชื่อเขมรเนี่ยครับต้องบอกว่าคนโกหกพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อครับเขมรเริ่มต้นเกมด้วยการปั้นน้ำเป็นตัวความน่าเชื่อถือก็กลายเป็นศูนย์ทันทีสื่อเขาเห็นแล้วว่าไทยเราใช้ข้อมูลจริงผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกแต่เขมรเล่นละครตบตาชาวโลกพอโดนจับโป๊ะเรื่องคลิปได้ปุ๊บเนี่ยเรื่องอื่นเขาก็ไม่เชื่อแล้วครับจะพูดอะไรมาเขาก็ส่ายหน้าหนีหมดส่วนที่ว่าทำไมสื่อนอกมองว่าเขมรมีแรงจูงใจสร้างข่าวปลอมมากกว่าเปิดเผยความจริงนั่นก็เพราะในสนามรบจริงเขมรสู้กองทัพไทยเราไม่ได้เลยไงล่ะครับปืนใหญ่ก็แม่นสู้เราไม่ได้เครื่องบินรบก็ไม่มีพอสู้ด้วยกำลังไม่ได้ก็ต้องใช้วิชามารสร้างภาพว่าเป็นเหยื่อผู้ถูกกระทำหวังให้ชาวโลกมารุมด่าไทยสื่อต่างชาติเขาวิเคราะห์ขาดกระจุยครับว่านี่คือแผนของคนที่กำลังจะแพ้เลยต้องกุข่าวขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอดอีกอย่างไอ้ข้อกล่าวหาของเขมรเรื่องไทยใช้อาวุธต้องห้ามเนี่ยครับมันก็ถูกสื่อมองเป็นแค่คำโฆษณาชวนเชื่อเพราะเขมรโพสต์รูปควันโขมงแล้วบอกชาวโลกว่าดูสิไทยใช้อาวุธเคมีหวังจะให้เราดูไม่ดีแต่พอผู้เชี่ยวชาญเขาซูมดูรูปดีๆมันคือกระสุนควันธรรมดาธรรมดาที่ทหารทั่วโลกเขาใช้พรางตัวกันในสนามรบเท่านั้นแหละครับแถมบางรูปยังโป๊ะแตกกว่านั้นอีกคือไปเอารูปไฟไหม้ป่าที่ประเทศอเมริกามาตัดต่อเฉยเลยเจอแบบนี้เข้าไปข้อหาเรื่องอาวุธเคมีเลยกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยครับแถมสื่อนอกเห็นพฤติกรรมของเขมรที่ทำให้เชื่อว่าความน่าเชื่อถือต่ำนั้นก็มาจากพฤติกรรมเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยแหละครับโกหกครั้งแรกคนอาจจะสงสัยแต่พอโดนจับได้จังๆใครจะไปเชื่อครั้งที่สองล่ะจริงไหมครับคือเขมรพลาดตรงที่ดูถูกสติปัญญาของคนบนโลกโซเชียลนึกว่าจะหลอกกันง่ายๆแต่ลืมไปว่าโลกนี้มีระบบค้นหารูปภาพย้อนหลังแค่คลิกเดียวก็รู้ไส้รู้พุงแล้วว่าไปขโมยรูปใครมานี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เครดิตเขมรพังพินาศไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีเรื่องที่ว่าทำไมสื่อนอกถึงมองว่าคลิปประกอบข่าวของเขมรมีเจตนาบิดเบือนมากกว่าที่จะการสื่อสารผิดพลาดนั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆไงล่ะครับเพราะการที่คุณไปขุดคลิปสงครามยูเครนข้ามทวีปแล้วมาใส่คำบรรยายภาษาเขมรว่าไทยโจมตีมันต้องตั้งใจทำต้องมีการตัดต่อต้องมีการวางแผนสื่อเขาเลยมองว่านี่คือปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ ที่จงใจทำมาเพื่อใส่ร้ายไทยโดยเฉพาะโอ้โหแล้วอีกเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้คือตอนนี้สื่อนอกพร้อมโจมตีข่าวปลอมของเขมรแล้วแล้วเริ่มยืนยันข้อมูลจากฝั่งไทยอย่างมั่นใจแล้วครับเพราะข้อมูลไทยมันสมเหตุสมผลกว่า ไทยบอกว่าเรายิงโต้ตอบเป้าหมายทหาร ซึ่งภาพความเสียหายที่ออกมามันก็ตรงตามนั้น คือฐานทหารพัง แต่เขมรบอกไทยใช้อาวุธเคมีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งมันเวอร์เกินจริง ไม่มีคนป่วย ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ เพราะงั้นสื่อเขาเลยเลือกข้างความจริงเราครับ ทีนี้เรามามองภาพใหญ่กันบ้างครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไทยปะทะเขมรธรรมดาแน่นอน แต่มันคือเกมอำนาจของมหาอำนาจระดับโลก นั่นก็เพราะภาพลักษณ์รัฐบริวารจีนของเขมรทำให้สื่อโลกเสรีระแวงไงแหละครับ เพราะในสายตาของ
Visegrád ยี่สิบสี่
และสื่อตะวันตกเนี่ยเขมรตอนนี้แทบจะกลายเป็นลูกไล่ของจีนไปแล้ว ดูจากการที่เขมรเปิดประตูให้จีนเข้ามาสร้างฐานทัพเรือเรียมสิครับ นั่นมันจุดยุทธศาสตร์ที่เอาไว้ขยายอำนาจทางทะเลชัดๆ สื่อโลกที่เขาไม่ชอบคอมมิวนิสต์และเผด็จการ เขาเลยมองเขมรเหมือนลูกน้องอันธพาลกำลังหาเรื่องชาวบ้านโดยมีลูกพี่ใหญ่หนุนหลัง ซึ่งสื่อทางทหารยืนข้างไทยแบบไม่คลุมเครือดีกว่า นั่นก็เพราะไทยเราคือพันธมิตรหลักนอกนาโต้ของอเมริกาไงล่ะครับ เราเป็นเพื่อนกับโลกเสรีมานาน การสนับสนุนไทยก็เท่ากับช่วยกันสกัดกั้นอิทธิพลของจีนไม่ให้แผ่ขยายลงมาคุมอาเซียน สื่อฝั่งยุโรปและอเมริกาเขาฉลาดครับ เขาเชียร์ไทยเพื่อให้ไทยช่วยเป็นด่านหน้ายันอำนาจมืดเอาไว้นั่นเอง
ส่วนอะไรทำให้ไทยดูโปร่งใสกว่าในสายตาสื่อทหารตะวันตกเมื่อเทียบกับเขมร นั่นก็เพราะกองทัพเราฝึกมาแบบมาตรฐานตะวันตกไงครับ มีระบบระเบียบ การแถลงข่าวของเราเปิดโอกาสให้สื่อซักถาม มีโฆษกออกมาพูดจาภาษาคนรู้เรื่อง แต่เขมรคือระบบสั่งการจากบนลงล่าง ปิดข่าวสารควบคุมสื่อในประเทศ พอเอามาเทียบกัน ไทยเลยดูเป็นอารยประเทศที่พูดคุยรู้เรื่องมากกว่าในสายตาต่างชาติครับ และนี่คือประเด็นที่ว่าทำไม Visegrád ยี่สิบสี่ ถึงรักไทยขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปครับ ส่วนเหตุการณ์ตัวประกันไทยในอิสราเอลทำให้
Visegrád ยี่สิบสี่
ช่วยไทยในครั้งนี้ก็คือต้องย้อนกลับไปตอนเหตุการณ์วันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกหก ที่กลุ่มฮามาสบุกอิสราเอล คนไทยเราโดนลูกหลงเยอะมาก ทั้งเสียชีวิตและถูกจับเป็นตัวประกัน สื่อ
Visegrád ยี่สิบสี่
ที่เขาเชียร์อิสราเอลสุดหัวใจ เขาเห็นภาพคนไทยที่ต้องมารับเคราะห์กรรมร่วมกับคนยิว ภาพที่แรงงานไทยถูกปล่อยตัวออกมา แล้วก้มกราบแผ่นดิน หรือภาพครอบครัวไทยร้องไห้กอดกัน คือเขาคิดว่าคนไทยคือผู้บริสุทธิ์ คือเหยื่อของการก่อการร้ายเหมือนกันกับพวกเขา มันอาจจะเกิดเป็นเหมือนเพื่อนร่วมชะตากรรม ดังนั้นเมื่อไทยโดนเขมรรังแก
Visegrád ยี่สิบสี่
เลยพร้อมจะลุกขึ้นมาปกป้องไทยทันที สรุปชัยชนะที่งดงามของไทยในสนามข่าวสาร สถานการณ์นี้บอกเราได้ชัดเจนเลยว่า ในสงครามยุคใหม่ ความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ไทยเราชนะใจสื่อโลกอย่าง
Visegrád ยี่สิบสี่
ได้เพราะเราทำสิ่งที่ถูกต้อง เราป้องกันตัวตามสิทธิอันชอบธรรม เราไม่เล่นสกปรก เราไม่ใช้วิธีสร้างข่าวปลอม และตอนนี้เขมรกำลังถูกโดดเดี่ยวในโลกข้อมูลข่าวสาร เพราะความโป๊ะแตกของตัวเอง ยิ่งดิ้นก็ยิ่งมัดตัวเอง ยิ่งโกหกก็ถูกแฉ กองทัพไทยและทีมสื่อสารของเรามาถูกทางแล้วครับ เราไม่ต้องทำอะไรมาก แค่พูดความจริง เดี๋ยวชาวโลกและมิตรสหาย จะช่วยสั่งสอนคนขี้โกงให้เราเองครับ สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายที่แนวหน้า และพี่น้องประชาชนตามชายแดนทุกคนครับ